สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องตาหมานสเต็ปแตกทุกคนนะครับ วิเคราะห์บอลผ่าน YouTube ของแท้ต้องช่องตาหมานสเต็ปแตกเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับของแท้ต้องช่องตาหมานสเต็ปแตกเท่านั้นนะครับ ทีเด็ดฟุตบอล7คู่ครับที่ตาหมานนำมาเสิร์ฟทุกๆวันครับเป็นข้อมูลอัปเดตสดๆใหม่ๆแน่นอนครับมีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับถ้าไม่เชื่อก็ต้องลองมาพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าตาหมานขี้โม้แล้วก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่าผลงานเป็นตามเป้าหมายเหมือนเดิมนะครับฟุตบอลสดฟุตบอล VIP ครับพากันแตกพากันเฮลั่นกลุ่มเหมือนเดิมครับฟุตบอลสดครับพากันกิน7ไม้ติดครับเรียกได้ว่าไม่มีพลาดสักไม้เลยนะครับส่วนฟุตบอล VIP ครับเรียกได้ว่ากินกันตั้งแต่ครึ่งหลังนะครับเริ่มต้นครึ่งหลังมาก็ยิงกันเละเทะเลยครับกินนิ่มครับหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเข้ามาร่วมบวกในกลุ่มของตาหมานะครับให้ดูที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับตาหมาทิ้งลิงก์และทิ้งไลน์แอดให้เรียบร้อยเลยครับแอดเข้ามาครับแล้วก็ทักเข้ามาด้วยนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับมาอิ่มสำราญไปด้วยกันนะครับรับประกันครับคุณภาพครับแก้วแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคมครับ 2568 ครับเรียกได้ว่าฟุตบอลมีเตะกันค่อนข้างเยอะนะครับเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วครับแต่วันนี้ครับตาหมาจะพาไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทีเดียวเลยครับลีกเดียวเลยครับเพราะว่ามีความสำคัญอยู่ครับต้องการแย่งพื้นที่ยุโรปกันแน่นอนครับหลายทีมครับวันนี้ครับจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟังทัศนะแล้วครับแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกต่างๆนะครับตาหมามีกลุ่มดีๆมาแนะนำนะครับในกลุ่มฟุตบอลของตาหมาเองครับในกลุ่มก็จะมีการแจกชุดฟุตบอลโครงการครับฟุตบอลเดี่ยวฟุตบอลสดครับรับประกันมีเสิร์ฟทั้งวันแน่นอนครับและยิ่งไปกว่านั้นครับในกลุ่มของเรามีการแจกตัว VIP ด้วยครับตัวนี้มีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับถ้าไม่เชื่อก็ต้องลองมาพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับในกลุ่มของเราครับก็ยังมีกิจกรรมดีๆครับมีเสื้อฟุตบอลที่สวยครับเกรดพรีเมียมนะครับคอยแจกให้สมาชิกภายในกลุ่มนะครับให้ไว้ไปใส่เชียร์ที่ตัวเองรักได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าหน้าช่องนั้นเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับของแท้เนื้อแท้ต้องอยู่ที่ในกลุ่มฟุตบอลของตาหมานะครับเรียกได้ว่าฟุตบอลสดฟุตบอล VIP ครับตาหมานพานำพากันเฮลั่นแล้วก็บวกกันทุกๆวันแน่นอนครับรับประกันครับหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลของตาหมานะครับให้ดูที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับตาหมาทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้งไลน์แอดให้เรียบร้อยเลยครับแอดเข้ามาได้เลยครับแล้วก็ทักเข้ามาด้วยนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับมาอิ่มน้ำสำราญไปด้วยกันนะครับลืมบอกไปนะครับในการเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลของตาหมานะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อเพื่อนๆให้ด้วยนะครับให้ติดตามช่องของตาหมานสเต็ปแตกเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาด7ทีเด็ดครับที่ตาหมานนำมาเสิร์ฟให้ทุกๆวันครับเพื่อไว้ไปใช้ในการลงทุนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มที่เกมคู่แรกเลยกันนะครับ เกมคู่แรกครับไปที่เกมระหว่างลิเวอร์พูลครับที่เป็นแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเปิดบ้านรับการเยือนทีมแชมป์ FA ครับของอังกฤษเหมือนกันครับนั่นก็คือคริสตัลพาเลซครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 24 นาฬิกาตรงครับตามเวลาบ้านเรานะครับ มาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับเป็นแชมป์ไปแล้วครับอยู่อันดับที่ 1 ของตารางแข่งไป 37 นัดมีอยู่ 83 แต้มชนะ 25 เสมอ 8 แพ้ 4 ครับส่วนทางด้านคริสตัลพาเลซอยู่กลางตารางนะครับอยู่อันดับที่ 12 แข่งไป 37 นัดมีอยู่ 32 แต้มชนะ 13 เสมอ 13 แล้วก็แพ้ 11 ครับดูจากตารางคะแนนก็เป็นลิเวอร์พูลที่ดูดีกว่านะครับ Head to Head ที่เคยเจอกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นลิเวอร์พูลชนะ 2 ครับคริสตัลชนะ 1 แล้วก็เสมอไป 2 เกมครับส่วนเกมเลกแรกที่เคยเจอกันก็เป็นคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลไป0-1 เกมเลกแรกก็เป็นลิเวอร์พูลครับเก็บ 3 แต้มเต็มไปได้ก่อนนะครับ ส่วนทางด้านฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับ5เกมหลังสุดชนะ2ครับแพ้2เสมอ1ครับฟอร์มช่วงหลังไม่ดีนะครับแต่ว่าก็เข้าใจได้ครับเพราะว่าได้แชมป์ไปแล้วนะครับเกมล่าสุดครับก็บุกไปเยือนไบรตันครับแพ้ไป3-2ครับเกมนั้นก็พลาดแต้มไปอย่างน่าเสียดายนะครับทางด้านคริสตัลพาเลซครับ5เกมหลังสุดชนะ4เลยครับแล้วก็เสมอ1ไม่มีแพ้ครับฟอร์มถือว่าดีสุดๆเลยนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้4-2ครับเก็บ3แต้มเต็มมีความมั่นใจแน่นอนครับ ทางด้านตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของทางเจ้าบ้านครับอย่างลิเวอร์พูลนะครับวันนี้มาด้วยระบบ 4-2-3-1 ครับลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตผู้รักษาประตูจะเป็นอลิสันเบเกอร์ครับแบ็คขวาจะเป็นแบดลี่แบ็คซ้ายจะเป็นซิมิการ์ดเซนเตอร์แบ็กจะเป็นโกนาเต้ยืนคู่กับควนเซสครับแดนกลาง2คนประกอบด้วยกวาเวนแบกยืนคู่กับโซบอสไลปีกขวาจะเป็นบังโมครับโมเมดซาร่าปีกซ้ายใช้เป็นโคดี้กัปโปครับอุ้ยกัปโปครับขออภัยด้วยนะครับหน้าต่ำวันนี้ใช้เป็นเฮฟวี่เอเลียสนะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นเฟดิโกเซียซ่าครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับมาในระบบ 3-4-2-1 ครับปราสาทเรือนแก้วครับคริสตัลพาเลซผู้รักษาประตูจะเป็นดีนเฮนเดอร์สันเซนเตอร์แบ็ก3คนจะเป็นคริสริชาร์ดครับลีล็อกแล้วก็มีโจวอร์ดครับแบ็กขวาครับใช้เป็นแดเนียลมูนอกครับแบ็กซ้ายใช้เป็นชิเวลครับแดนกลาง2คนจะเป็นเลอมายืนคู่กับฮิวครับหน้าต่ำ2คนจะเป็นเอเซ่ยืนคู่กับซาครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นเอ็ดดี้เอ็นคีเทียครับเด็กเก่าอาร์เซนอลลงล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ มาดูแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาเป็นลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับเป็นต่อที่ 1.5 เลยครับเกมนี้ครับตะหมานมองว่าครับทั้ง2ทีมครับประสบความสำเร็จมาด้วยกันแล้วครับเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ชิวๆนะครับแต่เกมนี้ครับลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้านครับน่าจะจบสวยครับน่าจะเชียร์ไปทางลิเวอร์พูลเลยครับต่อไปครับ 1.5 ครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับลิเวอร์พูลครับ ส่วนเกมคู่ถัดไปครับเป็นเกมระหว่างเซาท์แฮมป์ตันครับทีมบ๊วยของตารางที่ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดบ้านรับการเยือนอาร์เซนอลครับทีมอันดับ2ของตารางเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 22 นาฬิกาตรงเช่นกันนะครับ มาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านครับเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้อยู่อันดับบ๊วยของตารางคืออันดับที่ 20 ครับตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแข่งไป 37 นัดมีอยู่ 12 แต้มเท่านั้นครับชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ถึง 29 เกมเลยนะครับส่วนทางด้านอาร์เซนอลครับปืนใหญ่ครับอยู่อันดับที่ 2 แข่งไป 37 นัดมีอยู่ 71 แต้มชนะ 19 เสมอ 14 แล้วก็แพ้ 4 เท่านั้นครับเรียกได้ว่าดูจากตารางคะแนนก็เป็นปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ดูดีกว่านะครับ Head to Head ที่เคยเจอกันมา 5 เกมหลังสุดครับของ 2 ทีมนี้นะครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันชนะ 1 ครับอาร์เซนอลชนะ 2 แล้วเสมอไป 2 เกมครับส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในเลกแรกก็เป็นอาร์เซนอลครับเปิดบ้านถล่มไปได้3-1ครับเก็บ 3 แต้มเต็มไปได้ก่อนครับสำหรับปืนใหญ่นะครับ ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้าน 5 เกมหลังสุดครับไม่มีชัยชนะครับแพ้ 3 เสมอ 2 ครับฟอร์มกระจอกฟอร์มห่วยแตกสุดๆเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนเอเวอร์ตันครับโดนทุบมา2-0ครับพลาดแต้มไปยังน่าเสียดายเหมือนเดิมนะครับส่วนทางด้านอาร์เซนอลครับ5เกมหลังสุดชนะ 1 เท่านั้นครับแพ้ 3 เสมอ 1 ครับฟอร์มโดยรวมถือว่าไม่ดีนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดนั้นดึงดันฟอร์มดีครับเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลไปได้ครับ1-0ครับเก็บ3แต้มเต็มไปได้ครับ ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านมาในระบบ 3-4-2-1 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นอารอนแรมเดลนะครับเซนเตอร์แบ็ก3คนจะเป็นบิลลิสครับวูดแล้วก็มีสตีเฟนครับวิงขวาจะเป็นเจมบรีครับวิงซ้ายจะเป็นเวลลิงตันแดนกลาง2คนจะเป็นดาวเนสครับยืนคู่กับอาลีโบครับหน้าต่ำ2คนจะเป็นดิบลิงครับยืนคู่กับเฟอร์นันเดสส่วนหน้าเป้าจะเป็นซูลาเมนาครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ทางด้านผู้มาเยือนครับอาร์เซนอลมาในระบบ 4-3-3 ครับลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าครับที่ได้แชมป์ว่าวไปแล้วครับผู้รักษาประตูวันนี้จะเป็นดาวิดไลย่าครับแบ็คขวาจะเป็นเบนไวท์แบ็คซ้ายจะเป็นสเกลลี่เซนเตอร์แบ็ก2คนจะเป็นกีวอร์ยืนคู่กับซาลิบาแดนกลาง3คนใช้เป็นดีแคนไลท์ปาเตแล้วก็มีโอเดกาดครับปีกซ้ายครับจะเป็นมาติเนลลี่ปีกขวาจะเป็นบูกโยซาก้าส่วนหน้าเป้าจะเป็นทอสซาครับลงเป็น false nine เหมือนเดิมนะครับ แฮนดิแคปเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลครับบุกมาเป็นต่อที่ 1.5 นะครับเกมนี้ครับตาหมานมองว่าอาร์เซนอลครับกินนิ่มครับเพราะว่าอาร์เซนอลนั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งครับเจอเซาท์แฮมป์ตันครับต่อบอลลิงชิงบอลแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้เชียร์ไปแล้วอาร์เซนอลเลยครับต่อไปครับ 1.5 ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะยิงเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับอาร์เซนอลครับ เกมคู่ต่อไปครับไปที่ฟูลแลมเจอกับแมนซิตี้ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 22 นาฬิกาครับซึ่งแมนซิตี้ยังมีแรงจูงใจที่ต้องการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับ ดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านครับอย่างฟูลแลมครับอยู่อันดับที่ 10 ของตารางครับอยู่กลางตารางแข่งไป 37 นัดไปอยู่ 54 แต้มชนะ 15 เสมอ 9 แพ้ 13 ครับทางด้านแมนซีครับอยู่อันดับที่ 3 ของตารางครับได้อยู่ในคูป้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับแข่งไป 37 นัดมีอยู่ 68 แต้มชนะ 20 เสมอ 8 แพ้ 9 ครับเรียกได้ว่าดูจากตารางคะแนนเป็นแมนซีที่ดูดีกว่านะครับ Head to Head ที่เคยเจอกันมา 5 เกมหลังสุดครับฟูลแลมชนะ 0 ครับแมนซีชนะ 5 และไม่เคยเสมอเลยครับเรียกได้ว่าในการเจอกันครับเสร็จแมนซีหมดเลยนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันในเลกแรกก็เป็นแมนซีครับเปิดบ้านทุบไปได้3-2ครับเก็บ 3 แต้มเต็มไปได้ก่อนนะครับ ทางด้านฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านครับ 5 เกมหลังสุดชนะ 2 ครับแพ้ 3 ถือว่าฟอร์มก็ขึ้นลงขึ้นลงครับสวิงอยู่ไม่มีความแน่นอนเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดเก็บชัยชนะได้ 3-2 เฉยเลยนะครับเก็บ 3 แต้มเต็มกลับบ้านนะครับสำหรับฟูลแลมครับทางด้านแมนซีครับลูกทีมของเป๊ปครับ 5 เกมหลังสุดชนะ 3 ครับแพ้ 1 เสมอ 1 ครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าดีนะครับชนะเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดครับก็ชัยชนะครับเก็บ 3 แต้มเต็มมาได้ครับชนะบอร์นมัธไป 3-1 ครับในบ้านตัวเองครับทำให้มีความมั่นใจแน่นอนครับ ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นแบรนเลโน่ครับแบ็คขวาจะเป็นตีเต้ครับแบ็คซ้ายจะเป็นโรบินสันเซนเตอร์แบ็กจะเป็นอดิเซนครับยืนคู่กับแบสซี่แดนกลาง2คนจะเป็นลูคิกครับยืนคู่กับเบิร์กปีกขวาจะเป็นตาโอเล่ปีกซ้ายจะเป็นไอโวบี้ครับหน้าต่ำนี้จะเป็นสมิธโลส่วนหน้าเป้าจะเป็นลาอูจิมิเนสครับกองหน้าตัวเก่งหน้าหล่อครับลงล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ทางท่านทีมเยือนครับลูกทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอล่ามาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นเอดิสันนะครับแบ็คขวาจะเป็นนูเนสแบ็คซ้ายจะเป็นกวาดิโอเซนเตอร์แบ็ก2คนจะเป็นอาคันยี่ยืนคู่กับดีอาร์สครับแดนกลาง2คนจะเป็นโควาซิชยืนคู่กับกุนโดกันปีกซ้ายจะเป็นมามูสครับปีกขวาจะเป็นซินวาหน้าต่ำนี้จะเป็นเดอร์บอยครับที่ลงเล่นฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลสุดท้ายนะครับหน้าเป้าจะเป็นจอมันบูครับอย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับลงล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับ มาดูแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นแมนซีทีมเยือนครับบุกมาเป็นต่อที่ 1.0 นะครับเกมนี้ครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยครับแมนซีเจอกันทีไรก็เสร็จแมนซีตลอดเลยครับ5นัดหลังสุดครับเป็นแมนซีชนะได้รวดเลยครับเพราะฉะนั้นครับเชียร์ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับทีมเยือนครับต่อไปครับ 1.0 เป็นที่สกอร์สูงครับคาดว่ายิงกันเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับแมนซิตี้ครับ เกมคู่ต่อไปครับเป็นเกมระหว่างสาลิกาดงอย่างนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 22 นาฬิกาตรงครับ ตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านครับนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ 4 ของตารางครับแข่งไป 37 นัดมีอยู่ 66 แต้มชนะ 20 เสมอ 6 แพ้ 11 ครับทางด้านเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่ 13 ของตารางนะครับแข่งไป 37 นัดมีอยู่ 45 แต้มชนะ 10 เสมอ 15 แพ้ 12 ครับเรียกได้ว่าดูจากตารางคะแนนก็เป็นนิวคาสเซิลครับสาลิกาดงที่ดูดีกว่านะครับเจ้าบ้าน ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดครับ head to head ที่เคยเจอกันมาครับนิวคาสเซิลชนะ 2 เอเวอร์ตันชนะ 1 ก็เสมอไป 2 เกมครับส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในเลกแรกก็เป็นเอเวอร์ตันครับเปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิลไป 0-0 เกมนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้แบ่งไปทีมละ 1 แต้มเท่านั้นครับทางด้านฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของ2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้าน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 ครับแพ้ 2 เสมอ 1 ครับฟอร์มก็ขึ้นลงขึ้นลงครับมีชนะกับแพ้เสมอสลับกันไปนะครับเกมล่าสุดก็บุกเยือนอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลยิงไปครับ1-0ครับทำให้พลาดแต้มไม่น่าเสียดายครับสำหรับนิวคาสเซิลครับทางด้านเอเวอร์ตันครับ5เกมหลังสุดชนะ 2 ครับแพ้ 2 เสมอ 1 เหมือนกันครับฟอร์มถือว่าเท่ากันเลยนะครับแต่เกมล่าสุดครับเอเวอร์ตันชนะครับเปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตันไป 2-0 ครับเก็บ3แต้มเต็มไปได้นะครับ ทางด้านตัวผู้เล่นครับที่คาดการณ์จะลงสนามของเจ้าบ้านนะครับนิวคาสเซิลมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นนิกโป๊ปครับเซนเตอร์แบ็ก3คนจะเป็นฟาเบียนแชร์บอตแมนแล้วก็มีแดนเบิร์นครับวิงขวาจะเป็นจาคอบเมอร์ฟี่วิงซ้ายจะเป็นรีเวนเมนโตแดนกลาง2คนจะเป็นกิมาไลท์ครับยืนคู่กับโตนาลี่ครับหน้าต่ำนี้ใช้เป็นแฮฟวี่บาร์นครับยืนคู่กับแอนโทนีกอร์ดอนส่วนหน้าเป้าจะเป็นคอเรียวิลสันครับลงลาตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับ ทางด้านทีมเยือนครับมาด้วยระบบ 4-2-3-1 ครับลูกทีมของเดวิดมอยนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นพิกฟอร์ดครับแบ็คขวาจะเป็นโคแมนแบ็คซ้ายจะเป็นมาเยเลนโก้ครับเซนเตอร์แบ็กจะเป็นเบดเวิร์ดครับยืนคู่กับโอไบอันครับแดนกลาง2คนจะเป็นกานาเกยืนคู่กับการ์ดเนอร์ปีกซ้ายจะเป็นเอ็นดีเย่ครับปีกขวาจะเป็นแม็กเนียลหน้าต่ำวันนี้ใช้เป็นดูคูเล่ส่วนหน้าเป้าจะเป็นเบโต้ครับลงลาตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับ ทางด้านแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาเป็นนิวคาสเซิลครับเจ้าบ้านเป็นต่อที่ 1.5 นะครับเกมนี้ตะหมานมองว่านิวคาสเซิลยังมีแรงจูงใจที่ค่อนข้างสูงครับเพื่อที่จะคว้าแต้มครับเพราะว่าต้องการไปพื้นที่ยุโรปครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเพราะฉะนั้นถ้าชนะเกมนี้ครับพวกเขาการันตีไปแน่นอนครับเชียร์ไปเลยครับนิวคาสเซิลเจ้าบ้านครับต่อไปครับ 1.5 ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่ายิงกันเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับนิวคาสเซิลครับ เกมคู่ต่อไปครับไปที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเจ้าป่าครับเปิดบ้านรับกับเยือนสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 4 ทุ่มตรงครับนี่ก็เป็นพื้นที่ยุโรปเหมือนกันนะครับแย่งพื้นที่ครับ มาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านครับอย่างนอตติงแฮมครับอยู่อันดับที่ 7 ของตารางแข่งไป 37 นัดมีอยู่ 65 แต้มชนะ 19 เสมอ 8 แพ้ 10 ครับทางด้านเชลซีอยู่อันดับที่ 5 ครับแข่งไป 37 นัดมีอยู่ 66 แต้มชนะ 19 แพ้ 9 แล้วก็เสมอ 9 ครับเรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นนะครับดูดีกว่าครับเชลซีครับในตารางคะแนนนะครับส่วน head to head ที่เคยเจอกันมา 5 เกมหลังสุดครับเป็นนอตติงแฮมชนะ 1 ครับเชลซีชนะ 1 ก็เสมอไป 3 เกมครับเรียกได้ว่าฟอร์มเจอกันนะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในเลกแรกก็เป็นเชลซีครับเปิดบ้านเสมอกับนอตติงแฮมไปได้ 1-1 ครับเกมนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้แบ่งไปทีมละ1แต้มเท่านั้นครับฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านครับ5เกมหลังสุดชนะ1ครับแพ้2เสมอ2ครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าไม่ดีนะครับแต่เกมล่าสุดดันฟอร์มดีครับบุกไปเยือนเวสต์แฮมครับเก็บชัยชนะมาได้ 2-1 ครับเก็บ3แต้มเต็มมีความมั่นใจแน่นอนครับทางด้านเชลซีครับ5เกมหลังสุดชนะ4เลยครับเสมอไม่มีครับแพ้1ครับฟอร์มโดยรวมมันถือว่าดีสุดๆเลยนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะแมนยูไปได้ 1-0 ครับเก็บ3แต้มเต็มแล้วก็พร้อมที่จะแย่งตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนครับ ทางด้านตัวผู้เล่นที่คาดการณ์จะลงสนามครับของเจ้าบ้านอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นเมสเซลครับแบ็คขวาจะเป็นโอลาไอนาครับแบ็คซ้ายจะเป็นนิโก้วิลเลียมเซนเตอร์แบ็ก2คนจะเป็นมิแลนโควิดครับยิงคู่กับมูริโลครับแดนกลาง2คนจะเป็นซากาเล่ครับยิงคู่แอนเดอร์สันปีกขวาจะเป็นโดมิงเกสปีกซ้ายจะเป็นเอลันกาหน้าต่ำนี้จะเป็นมอร์แดนกิฟไว้ครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นคริสวูดครับกองหน้าท่อนไม้ครับลงล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับ ทางด้านผู้มาเยือนอย่างเชลซีครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูใช้เป็นซานเชสแบ็คขวาจะเป็นลิสเจมส์ครับกัปตันทีมครับแบ็คซ้ายจะเป็นคูคูเรย่าไอ้หนุ่มหัวฟูครับเซนเตอร์แบ็ก2คนจะเป็นโควิลครับยืนคู่กับอเดบาโยแล้วก็กองกลาง2คนจะเป็นไซเซโดครับยืนคู่กับเฟอร์นันเดสกองกลางแชมป์โลกนะครับปีกซ้ายจะเป็นมันดูเก้ปีกขวาจะเป็นเนโต้หน้าต่ำนี้จะเป็นโคปาเมอร์ครับไอ้หนุ่มหน้าหนาวครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นกอเก้ครับกองหน้าตัวสำรองลงล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับ แฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นเชลซีทีมเยือนครับบุกมาเป็นต่อที่ 0.25 ครับเกมนี้ครับตาหมานมองว่าครับเชลซีมีขุมกำลังที่แน่นกว่าแน่นอนครับและฟอร์มการเล่นช่วงหลังนั้นเชลซีดูดีเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเชียร์ทางทีมเยือนดีกว่าครับเชลซีครับต่อไปครับ 0.25 ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่ายิงกันเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับเชลซีครับ ส่วนเกมคู่ต่อไปครับเป็นเกมระหว่างแมนยูครับยักษ์หลับที่หลับไปตลอดกาลเลยครับตอนนี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนแอสตันวิลล่าครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 22 นาฬิกาตรงนะครับแมนยูเพิ่งอกหักมาจากยูโรปาลีกนะครับเกมนี้ต้องทำใจหนักแน่นอนครับ ดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านอย่างแมนยูครับอยู่อันดับที่ 16 ของตารางครับแข่งไป 37 นัดมีอยู่ 39 แต้มชนะ 10 เสมอ 9 แพ้ 18 ครับทางด้านแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่ 6 ครับอยู่ในพื้นที่ที่ลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับแข่งไป 37 นัดมีอยู่ 66 แต้มชนะ 19 เสมอ 9 แล้วแพ้ 9 ครับเรียกได้ว่าในตารางคะแนนก็เป็นแอสตันวิลล่าทีมเยือนที่ดูดีกว่านะครับ เอ็นทูเอที่เคยเจอกันมา 5 เกมหลังสุดครับเป็นแมนยูชนะ4เลยครับวิลล่าชนะ0ครับแล้วก็เสมอ1ครับเรียกได้ว่าเป็นไปได้เลยครับเนี่ยโอ้โหสถิติเปิดมาแบบนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยครับเกมล่าสุดครับเป็นวิลล่าครับเปิดบ้านเสมอกับแมนยูไป 0-0 ครับเกมนั้นทำอะไรกันไม่ได้ก็แบ่งไปทีมละ1แต้มเท่านั้นครับ ฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านแมนยูครับ5เกมหลังสุดแพ้4ครับชนะ1เท่านั้นครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่ากระจอกสุดๆเลยครับเน่าสุดๆครับเกมล่าสุดครับก็ไปเล่นกับสเปอร์ครับในนัดชิงยูโรปาลีกครับรอบตัดสินครับก็แพ้ไปแบบน่าเสียดายครับ1-0ครับเรียกได้ว่าบุกทั้งเกมครับแต่ว่ายิงไม่ได้ครับสเปอร์บุกมาทีเดียวครับโป้งหายครับอังเดโอน่าจัดให้ครับก็เลยเรียกว่าครับฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่เลวร้ายที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับส่วนหน้าทีมเยือนครับวิลล่าครับ5เกมหลังสุดชนะ3ครับเสมอไม่มีครับแพ้2ฟอร์มถือว่าดีสุดๆเลยครับ3เกมหลังนี้ชนะรวดเลยนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะสเปอร์ไปได้ 2-0 ครับเก็บ3แต้มเต็มแล้วได้ลุ้นต่อนะครับ ทางด้านตัวผู้เล่นคาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของแมนยูมาในระบบ 3-4-2-1 ครับลูกทีมของอโมริมครับวันนี้ผู้รักษาประตูจะเป็นโอนาน่าเหมือนเดิมครับไอ้ดำครับเซนเตอร์แบ็ก3คนจะเป็นโยโร่ครับแม็กควายแล้วก็มีลุคชอครับวิงขวามัสราอุยวิงซ้ายแพทริกดอกูครับแดนกลาง2คนจะเป็นพี่เกษมคาซิเมโร่ครับยืนคู่กับบูโน่เฟอร์นันเดสหน้าต่ำนี้ใช้เป็นดิอาโลครับยืนคู่กับเมสันเมาส์ครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นไอ้สากกระเบืออย่างลัสมุทฮอยลุนครับลงล่าตะข่ายเหมือนเดิมครับทางด้านทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับลูกทีมของอูไนเอเมรี่ครับผู้รักษาประตูใช้เป็นมาร์ติเนสครับแบ็คขวาจะเป็นมาร์ติแคสแบ็คซ้ายจะเป็นมัสเซนครับเซนเตอร์แบ็ก2คนใช้เป็นตอเลสยืนคู่กับคอนซ่ากองกลาง2คนคือโอนาน่าครับยืนคู่กับกามาล่าปีกซ้ายจะเป็นแม็กกินครับปีกขวาจะเป็นโรเจอร์หน้าต่ำจะเป็นอาเซซิโอส่วนหน้าเป้าจะเป็นโอเล่วัตกินครับลงล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับ ทางด้านแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นวิลล่าครับบุกมาเป็นต่อที่ 0.75 เลยนะครับเกมนี้ครับตะหมานมองว่าแมนยูครับเล่นในบ้านครับแข็งแกร่งแน่นอนครับและในการเจอกันมาครับแมนยูชนะตลอดเลยครับไม่เคยมีนัดไหนครับที่วิลล่าชนะได้เลยครับเต็มที่ก็เสมอครับเพราะฉะนั้นครับลองเลยครับทีมแมนยูนะครับเจ้าบ้านนะครับ 0.75 ครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่ายิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนเกมคู่สุดท้ายครับไปที่เกมของสเปอร์ครับเปิดบ้านรับการเยือนไบรตันครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา4ทุ่มตรงครับซึ่งสเปอร์ครับเพิ่งได้แชมป์ยูโรปาลีกไปครับได้ทางลัดไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเรียบร้อยครับมาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ครับตอนนี้อยู่อันดับที่17ของตารางนะครับแข่งไป37นัดมีอยู่38แต้มชนะ11เสมอ5แพ้21ครับส่วนทางด้านไบรตันอยู่กลางตารางครับอยู่อันดับที่8แข่งไป37นัดมีอยู่58แต้มชนะ15เสมอ13แล้วก็แพ้ถึง9ครับเรียกได้ว่าถ้าดูจากตารางคะแนนก็เป็นไบรตันที่ดูดีกว่านะครับ ทางด้านฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดครับ head to head ที่เคยเจอกันมาครับสเปอร์ชนะ3ไบรตันชนะ2เสมอไป0เกมนะครับส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในเลกแรกก็เป็นไบรตันครับเปิดบ้านชนะสเปอร์ไปได้ 3-2 ครับเกมนั้นก็เก็บ3แต้มเต็มไปได้ครับสำหรับไบรตันครับ ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของ2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านสเปอร์ครับ5เกมหลังสุดชนะ2แพ้2เสมอ1ครับเรียกได้ว่าฟอร์มก็ขึ้นลงขึ้นลงเอาแน่มานอนไม่ได้ครับเกมล่าสุดนี้ฟอร์มดีครับเอาชนะแมนยูไปได้ 1-0 ครับในนัดชิงครับทำให้ได้แชมป์ไปครับสำหรับสเปอร์ครับทางด้านไบรตันครับ5เกมหลังสุดครับพวกเขาชนะ3ครับเสมอ1แพ้1ครับฟอร์มถือว่าดีที่สุดเลยนะครับสำหรับ4เกมหลังครับชนะรวดครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลไปได้ 3-2 ครับเก็บ3แต้มเต็มมีความมั่นใจแน่นอนครับ ทางด้านตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ครับในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นวิคาริโอแบ็คขวาจะเป็นปอโลแบ็คซ้ายจะเป็นโอเดอร์กี้ครับเซนเตอร์แบ็คจะเป็นโรมิโลยืนคู่กับวานเดเวนครับแดนกลาง2คนจะเป็นเบนตากูครับยืนคู่กับบิซูมาปีกขวาจะเป็นจอห์นสันปีกซ้ายจะเป็นริชาร์ดสันครับหน้าต่ำใช้เป็นมัตเตอร์ซาครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นโซลันเก้ครับลงตะข่ายในค่ำคืนนี้เหมือนเดิมครับ ทางด้านทีมเยือนครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นเวอร์บักเก้นครับแบ็คขวาจะเป็นวิฟเฟอร์ครับแบ็คซ้ายจะเป็นเอสปิตูนานครับเซนเตอร์แบ็ค2คนจะเป็นเวบเบอร์ยืนคู่กับวานเฮกแดนกลาง2คนจะเป็นอายาลี่ครับยืนคู่กับบาเลบ้าครับปีกซ้ายจะเป็นอากีก้าครับปีกขวาจะเป็นมินเตหน้าต่ำจะเป็นกูด้าส่วนหน้าเป้าจะเป็นแดนนี่เวลเบกครับมหาเทพครับลงลาตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับ แฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นไบรตันครับบุกมาเป็นต่อที่ 0.75 ครับเกมนี้ครับตาหมานมองว่าสเปอร์เพิ่งฉลองแชมป์มาครับน่าจะขาอ่อนแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับเชียร์ไปทางไบรตันครับต่อไปนะครับ 0.75 ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่ายิงกันเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับไบรตันครับก็เรียบร้อยครับสำหรับ7คู่ทีเด็ดที่ตาหมานนำมาวิเคราะห์ให้ครับในศึกพรีเมียร์ลีกครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าให้อะไรกันไปบ้างนะครับเกมคู่แรกครับลิเวอร์พูลเจอคริสตัลพาเลซครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา4ทุ่มตรงครับให้เชียร์ไปทางลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับต่อไปนะครับ 1.5 ไปที่สกอร์ต่ำครับคาดว่าลิเวอร์พูลชนะไปได้ 2-0 พอดีคำครับคู่ที่2ครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนอาร์เซนอลเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา4ทุ่มตรงเหมือนกันครับให้เชียร์ไปทางอาร์เซนอลครับทีมเยือนต่อไปนะครับ 1.5 ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าอาร์เซนอลบุกมาชนะได้3-1ครับคู่ที่3เป็นฟูลแลมครับเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนซีครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา4ทุ่มเหมือนกันนะครับให้เชียร์ไปทางแมนซีครับทีมเยือนต่อไปครับ 1.0 ไปที่สกอร์สูงครับแมนซีชนะไปได้4-0นะครับคู่ที่4ครับเป็นนิวคาสเซิลเจอเอเวอร์ตันเกมคู่นี้เริ่มเตะเวลา4ทุ่มเหมือนกันนะครับให้เชียร์ไปทางนิวคาสเซิลครับต่อไปครับ 1.5 ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่านิวคาสเซิลชนะไปได้4-1ครับ คู่ที่5ครับเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับเชลซีครับเกมคู่นี้ครับไปเชียร์ไปทางเชลซีครับต่อไปครับ 0.25 ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าเชลซีชนะไปได้3-2ครับคู่ที่ 6 เป็นเกมระหว่างแมนยูครับเจอกับแอสตันวิลล่าเกมคู่นี้เริ่มเตะเวลา4ทุ่มตรงครับให้ลองไปทางแมนยูนะครับ 0.75 ไปที่สกอร์ต่ำครับคาดว่าเกมคู่นี้จะเสมอไป 0-0 ครับคู่สุดท้ายครับเป็นเกมระหว่างสเปอร์ครับเปิดบ้านรับการเยือนไบรตันเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา4ทุ่มตรงครับไปเชียร์ไปทางไบรตันครับต่อไปแล้วก็ 0.75 ไปที่สกอร์สูงครับไบรตันชนะได้4-1ครับก็เรียบร้อยครับสำหรับ7คู่ทีเด็ดครับที่ตาหมานนำมาวิเคราะห์ให้ครับเพื่อเอาไว้ไปใช้เป็นแนวทางกันครับสำหรับนักลงทุนนะครับตาหมานบอกไว้ก่อนนะครับว่าการพนันไม่มีครับว่า 100% นะครับให้ใช้สติก่อนสตาร์ททุกๆครั้งนะครับบอกอยู่ทุกคลิปนะครับถ้าคิดจะลงทุนอะไรครับต้องมีแนวทางที่ดีนะครับแต่ถ้าหากใครครับยังไม่มีแนวทางดีๆครับตาหมานมีกลุ่มดีๆมาแนะนำนะครับเป็นกลุ่มฟุตบอลของตาหมานเองครับในกลุ่มจะมีการแจกชุดฟุตบอลโครงการครับฟุตบอลเดี่ยวฟุตบอลสดครับมีเสิร์ฟทั้งวันแน่นอนครับและในกลุ่มยังมีการแจกตัว VIP ครับตัวนี้มีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับถ้าไม่เชื่อครับเรามาพิสูจน์ได้เลยนะครับในกลุ่มของเรายังมีกิจกรรมดีๆครับมีเสื้อฟุตบอลที่สวยครับเกรดพรีเมียมคอยแจกให้สมาชิกภายในกลุ่มนะครับให้แวะไปใส่เชียร์ทีมตัวเองรักได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าหน้าช่องนั้นไม่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับของแท้เนื้อแท้อยู่ที่ในกลุ่มนะครับฟุตบอลสดฟุตบอล VIP ครับพากันแตกพากันเฮลั่นทุกวันแน่นอนครับตาหมานรับประกันครับคุณภาพขับแก้วครับหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มของตาหมานนะครับให้ดูที่ใต้วิดีโอได้นะครับตาหมานทิ้งลิงก์ทิ้งไลน์แอดให้เรียบร้อยเลยครับแอดเข้ามาครับทักเข้ามาครับร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับมาอิ่มสำราญไปด้วยกันนะครับลืมบอกไปนะครับในการเข้าร่วมกลุ่มของตาหมานครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับฝากบอกต่อเพื่อนๆให้ด้วยนะครับให้ติดตามช่องของตาหมานสเต็ปแตกเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาด7ทีเด็ดครับที่ตาหมานนำมาเสริมให้ทุกๆวันครับเพื่อไว้ไปใช้ในการลงทุนต่อไปครับสำหรับวันนี้ครับแนวทางก็คงจะเต็มอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ตาหมานขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ